สาม วิตามินในรูปแบบอาหารเสริมที่คุณควรเลี่ยง ไม่ว่าจะเป็นของที่มีประโยชน์ขนาดไหน ถ้าท่านผู้ชมรับเข้ามามากเกินไป ก็ล้วนแต่กลายเป็นโทษได้ทั้งสิ้น แม้ว่านั่นเป็นวิตามินอาหารเสริม วิตามินที่ดีต่อร่างกายมีเยอะ ถ้าเราเลือกวิตามินที่สกัดจากธรรมชาติ แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้โค้ชแบงค์จะพาท่านผู้ชมมาลงลึกเรื่องวิตามินกันไปอีก step หนึ่งเพื่อตอบคำถามที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรทานวิตามินที่มากับอาหารเสริมบางชนิด สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังพูดกันถึง สาม วิตามิน วิตามินนะครับ ไม่เอาแร่ธาตุ ไม่เอากรดอะมิโน ไม่เอาโปรตีน ไม่เอาไขมันอะไร แต่จะเอาวิตามินล้วนๆ A B C D E นั่นแหละครับ สาม ตัวที่ท่านผู้ชมไม่ควรที่จะทานในรูปแบบอาหารเสริม วิตามินตัวแรกที่ท่านผู้ชมควรที่จะหลีกเลี่ยงในรูปแบบของอาหารเสริมก็คือวิตามิน A ท่านผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าวิตามิน A เนี่ยมันมีประโยชน์มาก สามารถช่วยอาการตาฝ้าฟางตาบอดในตอนกลางคืนที่มืด ช่วยไม่ให้เหงื่อออกง่าย ป้องกันเซลล์เยื่อบุต่างๆของร่างกาย ไม่ให้ทำงานผิดปกติ ยังช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ตามปกติด้วยนะครับ แต่ท่านผู้ชมถ้าเกิดได้รับวิตามิน A มากเกินไป ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก New England Journal of Medicine ติดตามผลเป็นระยะเวลา สี่ ปีทำงานวิจัยในมนุษย์เลยนะครับ เป็นแบบ Randomized Control Trial มี placebo ด้วยเขาให้อาสาสมัคร หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่ คนที่สูบบุหรี่ รับประทานวิตามิน A เบต้าแคโรทีน กลุ่มหนึ่งทานวิตามิน A กลุ่มหนึ่งทาน beta-carotene อีกกลุ่มหนึ่งทานรวมกันอย่างนี้ วัดผลของการเป็นมะเร็งปอด แล้วก็โรคหัวใจ เขาสรุปผลลัพธ์การติดตามผลถึง สี่ ปีออกมาว่าคนที่สูบบุหรี่มีโอกาสความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นครับถามว่าเขาให้วิตามิน A เท่าไหร่จะได้หลีกเลี่ยงได้ เขาให้ทั้งหมดเป็น สองหมื่นห้าพัน ไอ ยู นะครับ ในรูปแบบของ retinol retinyl palmitate แล้วอีกงานหนึ่งในคนปกติที่มีสุขภาพแข็งแรง รายงานว่าเมื่อรับวิตามิน A เข้าไปในปริมาณมากเกินไปอาจจะเกิดอาการเจ็บกระดูก เจ็บข้อ ง่วงซึมนอนไม่หลับผมร่วงกระวนกระวายปวดศีรษะอย่างรุนแรง อาการเหล่านี้จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ในบางรายอาจจะมีการผิวลอกหนังแห้งหนังแตก กระดูกผิดรูปตับโต แล้วก็ม้ามโตได้ด้วย ยังไม่หมดนะครับ อันนี้สำคัญมากสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ถ้าเกิดได้รับในปริมาณมากเกินไป ท่านผู้ชมอาจจะเกิดสภาวะแท้งลูก หรือว่าลูกพิการได้ ถามว่าเท่าไหร่ไม่ควรจะทานเกินวันละเท่าไหร่ ที่เขาเขียนไว้คือไม่เกินวันละ ห้าหมื่น ไอ ยู ต่อวันก็พอแล้วครับ แต่ในธรรมชาติแล้ว สมมุติว่าท่านผู้ชมไปซื้อมะละกอมาผลหนึ่ง ลูกหนึ่งท่านผู้ชมทานมะละกอ ท่านผู้ชมจะไม่ได้แค่เบต้าแคโรทีนเท่านั้น ท่านผู้ชมจะได้แคโรทีนตัวอื่นด้วย อย่างอัลฟาแคโรทีน เบต้าแคโรทีน แกมมาแคโรทีน แล้วก็เดลต้าแคโรทีน ถ้าเกิดท่านผู้ชมกินในอาหารเสริม แล้วได้เพียงแค่เบต้าแคโรทีน อันเนี้ยเป็นปัญหามากเกินไป มันจะไปแย่งที่ไปแย่ง receptor ของแคโรทีนตัวอื่นๆ ทำให้ท่านผู้ชมขาดแคโรทีนตัวอื่นได้ อะไรนะโค้ชแบงค์กินวิตามิน A แล้วขาดวิตามิน A เหรอ ใช่ครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมกินแค่ฟอร์มเดียว รูปแบบเดียวเวอร์ชันเดียวมากๆ มันจะไป อุดตัวอื่นไปแย่งที่การดูดซึมของวิตามิน A ฟอร์มอื่น วิตามินตัวที่สองคือวิตามิน E ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมหลีกเลี่ยงในรูปแบบของอาหารเสริม ไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ วิตามิน E เนี่ยเป็น สารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลยละลายในน้ำมันได้ด้วยร่างกายสามารถกักเก็บไว้ได้ พบได้ง่ายในอาหารหลากหลาย เช่นถั่วเมล็ดพันธุ์ผักใบเขียวผลไม้ต่างๆ จมูกข้าวและอีกมากมาย ในปัจจุบันเนี้ยวิตามิน E ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่ง จะมากระซิบบอก ถ้าเกิดท่านผู้ชมกำลังทานวิตามิน E อยู่นะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตีพิมพ์ใน New England Journal of Medicine Top สิบ นะครับ เขาทำงานวิจัยในคนที่สูบบุหรี่เหมือนกันนะ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คน อายุระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ปี เขาให้อัลฟาโทโคเฟอรอล ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน เขารายงานสรุปงานวิจัยนั้นว่าการรับประทานวิตามิน E ตามนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่จะได้ผลที่ดีเท่านั้น แต่อาจจะได้ผลที่ไม่ดีด้วย may actually have harmful as well as beneficial effects ถ้าคุณเป็นโรคหัวใจหรือโรคเบาหวานอยู่ คุณไม่ควรกินวิตามิน E เกินวันละ สี่ร้อย ไอ ยู นะ เพราะอาจจะทำให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนได้ อีกทั้งยังมีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือระบุเอาไว้ชัดเจนว่าการกินวิตามิน E เกิน วันละ แปดร้อย ไอ ยู เนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองแตกสูงขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ขอบอกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมว่าแต่ละช่วงเด็กผู้ใหญ่เนี่ยควรที่จะได้รับวิตามิน E ไม่เท่ากันด้วยนะ ตามตารางนี้เลยเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ทาน ห้า ไอ ยู เรียงลงมาเลยท่านผู้ชมสามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยครับ วิตามิน A ไปแล้ว E ไปแล้วละลายในไขมันทั้งสองตัว แล้วตัวที่สามที่อยากจะให้เลี่ยงๆหรือว่าไม่ทานเยอะเกินไป ละลายในน้ำนั่นก็คือวิตามินซีครับ อะไรนะผมทานวิตามินซีอยู่ด้วยบำรุงผิวดีมากๆเลย กินแล้วผิวกระจ่างใส ใช่ครับ มันมีผลทำให้ผิวดี เพราะว่ามันสารมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ระวังนะครับ ถ้าเกิดทานเป็นรูปแบบอาหารเสริมมากจนเกินไป มันก็มีผลข้างเคียงได้ วิตามินซีมีประโยชน์ครับ ทานแล้วดีแน่นอนในปี สองพันสิบสี่ The higher intake of vitamin C may have a protective effect of lung cancer ตีพิมพ์ใน Nature วารสาร Top สิบ นะ ใครที่มีปัญหาหรือว่ากลัวมะเร็งปอด รับประทานวิตามินซีเอาไว้เลยนะครับ แต่โค้ชแบงค์แนะนำให้ทานวิตามินซีจากธรรมชาติจะดีที่สุด ส่วนผลเสียจากการรับประทานวิตามินซีมากเกินไปก็เกิดจากระบบย่อยอาหารนะท่านผู้ชมมันเป็นกรดใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมอาจจะทำให้เกิดส่อท้องอะไรได้ ถ้าเกิดทานในช่วงที่ท้องว่าง ทานมากเกินไปมันอาจจะไม่ดูดซึมหรือดูดซึมไม่หมด เมื่อดูดซึมไม่หมดแล้วมันไปไหน มันก็ตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา จนอาจจะทำให้ระบบทางเดินอาหารเกิดการระคายเคืองได้ครับ ก็อย่าลืมว่าวิตามินซีก็เป็นกรดชนิดหนึ่งเหมือนกัน ส่วนผลข้างเคียงของวิตามินซีนะครับ ตีพิมพ์ในปี สองพันสอง Environmental Toxicology and Pharmacology ที่มหาวิทยาลัยเนเธอร์แลนด์ รายงานไว้ว่าวิตามินซีไม่ใช่แค่เป็น antioxidant เฉยๆ แต่ยังสามารถเปลี่ยนตัวเองกลายเป็น pro-oxidant ที่มีฤทธิ์เป็นพิษได้ เขาไม่ได้บอกแค่วิตามินซีอย่างเดียวที่สามารถเป็นพิษได้ วิตามิน อี แล้วก็คาโรทีนอยด์ต่างๆ ก็สามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นพิษได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีงานที่ confirm คำพูดนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำในเด็กเลยนะครับ ที่เป็นโรคไตด้วยกำลังฟอกไตอยู่ ตรวจเลือดตรวจผลของไตในเด็กพวกนั้นแล้ว พบว่าวิตามินซีที่ได้รับมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการสะสมของออกซาเลตในไตมากขึ้น ในเด็กที่กำลังฟอกไตอยู่ แล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด Nature เขาก็รายงานไว้ว่า วิตามินซีเนี่ยเปลี่ยนเป็น pro-oxidant ได้ในคน สามสิบ คนให้ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา หก อาทิตย์ ดังนั้นท่านผู้ชมครับ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมที่เขาให้มาเป็นเม็ดใหญ่ๆนั่นนะอยากจะบอกว่ามันอาจจะเยอะเกินไปที่ท่านผู้ชมจะทานในแต่ละวันบางคนบอกให้ทาน สองถึงสาม เม็ด อันนี้เยอะเกินไปแน่นอนเลยครับ มันเปลี่ยนตัวเองเป็น pro-oxidant อย่างที่พูดมาครับ โค้ชแบงค์คะแล้วอย่างนี้หนูไม่ต้องกินวิตามินซีหนูไปฉีดเลยได้ไหมคะ ก็อยากจะบอกว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะมีปัญหากับระบบย่อยอาหาร อาจจะทำให้ส่อท้องระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ หลีกเลี่ยงโดยการไปฉีดเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะไม่ผ่านกระเพาะอาหาร ท่านผู้ชมทำได้นะแต่ท่านผู้ชมต้องอยู่ในความควบคุมของคุณหมอนะครับ ในรูปอาหารเสริมแนะนำให้กินไม่เกินวันละ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ ห้าร้อย มิลลิกรัม ขอสรุปไว้ง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอะไร มีวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายขนาดไหน เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานเกินไป กินแต่พอดี กินแต่พอควร หรือถ้าจะให้ดี อย่าลืมนะว่ามันแก้วก็มีนะครับ มันม่วงก็มีวิตามินซี แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม วิตามินซีเต็มๆเลย ท่านผู้ชมทานทุกวัน แล้วสุขภาพจะดีครับ ช่วยป้องกันการเป็นมะเร็งปอดด้วย ในช่องนี้ให้ความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงจากงานวิจัยใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อิบราฮัม ลินคอล์นเคยบอกไว้ว่าสุดท้ายมันไม่สำคัญว่าชีวิตคุณอยู่กี่ปี ที่สำคัญคือว่าช่วงชีวิตที่มีอยู่เนี่ยคุณได้ใช้มันดีแค่ไหน เป็นคำคมที่ดีมากเลย คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับสำหรับช่วงต่อไป Coach Bank Variety มีเมนูอาหารสุขภาพมาฝากอีกเช่นเคย ลาบเห็ดสามอย่าง ใส่เกลือดำด้วยรับรองว่าสูตรนี้คิดค้นเอง อร่อยมากๆเลยครับ